นี่นะคะ กำลังแกงหน่อไม้นะคะ กำลังเดือดใส่เครื่องปรุงเกือบหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบนางรัก อืม ใส่ใบนางรัก นี่นะคะ ใส่ใบนางรักแล้วก็ นี่นะคะ ชะอม ที่ที่เราใส่ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบ ใบผักอีตูหรือใบนางรักนี่นะคะ เราต้องการให้ความเขียวของเขา อยู่ได้นานนะคะ นี่คือฟักทองค่ะอย่างมันเลย ถ้า ถ้าเราปล่อยให้ฟักทองเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเละ พอ เรากดดู มัน ตัวเนื้อฟักทองนิ่มแล้วนะคะ เราก็ ปิดไฟนะคะ เพราะว่าความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ความร้อนก็ยังอยู่ แล้วก็ใส่ใบนางรัก ชูรส ปลาร้านะคะ ชูรสปลาร้า แล้วแต่ชอบ นะมีลูกโดดด้วย สูตรนี้ราคาขายดี นี่คือ แกงหน่อไม้นะคะ แบบทุบนะคะ สดๆ เก็บเมื่อเช้าหลังบ้าน นะคะ นี่ค่ะ แบบทุบน่ากินมาก กรอบ คุณป้าพี่สาวนะคะ ก็บอกว่าต้อง เก็บไปให้เขาซดสักถ้วยหนึ่งนะคะ พลาดไม่ได้ เห็นแล้วเขาน้ำลายไหล ขอจบคลิปก่อนนะคะ อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราตักตักใส่ถุงแล้วก็ ไปวางขาย พอมีรายได้ ค่าน้ำค่าไฟอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ